พรหมาจโลกา ติปติสัมปติ กาทันจาลีหัน ติวารังอายาจตา สันติตาสัตตา ปาราจากาจาติกา เต เส ตุตัมมัง อนุกัมปิมังปาจัง แต่จึงท้าวสามบดีพรหม พรหมผู้เป็นอาธิปดีของโลก ได้กระทำงานจารีกร กราบทูลวิงวอนพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ประเสริฐว่า สัตว์ทั้งหลาย ผู้มีธุลีคือ ราคะกิเลส ในปัญญาจักษุน้อยเบาบาง มีอยู่ในโลกนี้ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงแสดงตามอนุเคราะห์แก่สัตว์โลก นี้เถิด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังกลมุตตะมันตีณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพ จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา พรรณนาความหมายของสุภาษิต ที่ได้ยกไว้ณเบื้องต้นไว้แล้ว เพื่อเป็นแนวทางแห่งการศึกษา ประพฤติปฏิบัติ ของนักเรียน โรงเรียนธรรมวิชาสืบต่อไป ขอถวายความเคารพแด่พระเถรานุเถระทุกรูป ขอเจริญพร น้องสามเณร และนักเรียน โรงเรียนธรรมวิชาทุกท่าน ครั้งที่แล้วสามเณรบาสได้เทศน์ เรื่องมงคลสูตร 38 ประการ คือมงคลที่ 1 และ 2 ว่าด้วยการไม่คบคนพาล คบแต่บัณฑิต ถือว่าเป็นมงคลอันสูงสุด ครั้งนี้อาตมา ภาพ จะได้แสดงธรรมมงคลที่ 3 คือ บูชาบุคคลที่ควรบูชา การที่จะ ทำให้เรื่องราวต่อเนื่องกัน อาตมาภาพขออนุญาต ทบทวน ที่สามเณรบาสได้แสดงธรรมไปสักเล็กน้อย การไม่คบคนพาล ถือว่าเป็นมงคลเช่นไร เพราะว่าคนพาลเนี่ยมีปกติคิดชั่วพูดชั่วทำชั่ว เปลี่ยนมาคบบัณฑิต บัณฑิตมีปกติคิดดีพูดดีทำดี คำโบราณก็กล่าวไว้ว่าคบคนพาล คนพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล วันนี้อาตมาภาพได้ฟังธรรมของหลวงพ่อรูปหนึ่ง ท่านบอกว่าสาเหตุที่ทำให้คนเราเป็นพาล เป็นบัณฑิตเนี่ย มาจากใจของเรา ตั้งใจฟังให้ดีญาติโยม การที่ใครจะเป็นคนพาลหรือใครจะเป็นบัณฑิตเนี่ย มาจากใจของเรา ก็คือ ถ้าคนไหนมีจิตใจขุ่นมัว ไม่ฝึกสมาธิไม่สวดมนต์ ปล่อยให้ใจหยาบกระด้าง ความเห็นก็จะผิดแปลกแตกออกไปจากความเป็นจริง โบราณบอกเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นดอกบัวเป็นกงจักร เห็นผิดเป็นถูก เห็นถูกเป็นผิด เห็นชั่วเป็นดี เห็นดีเป็นชั่ว แต่ถ้าใจของเราผ่องใส เราก็เห็นทุกอย่างไปตามความเป็นจริง เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไป ตามธรรมชาติ วันนี้อาตมาก็เลยจะมาเทศน์เรื่อง การบูชาบุคคลที่ควรบูชา ความหมายของการบูชาก็คือ การยกย่อง สรรเสริญ ญาติโยมทุกท่านสามเณรทุกรูปตั้งใจจดตั้งใจจำกันให้ดี ตอนท้ายจะมีคำถามเหมือนเช่นเคย การบูชาคือการยกย่อง สรรเสริญ เชิดชู ด้วยจิตที่เลื่อมใส ด้วยใจที่บริสุทธิ์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง นี่คือความหมายของการบูชา การบูชาก็เป็นกุศโลบาย เพื่อให้ใจที่หยาบกระด้างของเรา ละเอียดอ่อนลง ทุกครั้งที่เรามา วัดวันพระเราก็จะนำดอกไม้ธูปเทียน มาบูชาพระรัตนตรัย บูชาเสร็จเราก็รู้สึกว่าจิตใจมันแช่มชื่นเบิกบาน จิตใจของเราเนี่ยมันละเอียดขึ้น เพราะฉะนั้น ในพระพุทธศาสนาจึง กล่าวเอาไว้6บุคคลที่เราควรบูชาตั้งใจจำให้ดี6บุคคลที่เราควรบูชา 1คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ นี่บุคคลที่1 2พระสงฆ์องค์เณร ผู้มีการประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นี่คือประเภทที่2 3คือพระมหากษัตริย์ ผู้ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม พระมหากษัตริย์ ผู้ตั้งอยู่ใน ทศพิธราชธรรม บุคคลที่3 4บิดามารดา และญาติพี่น้องผู้ตั้งอยู่ในธรรม 4บิดามารดาและญาติพี่น้อง ที่ตั้งอยู่ในธรรม 5คือ ครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ ใครก็แล้วแต่ที่เคยสอนเราแม้ครั้งเดียวอย่างที่อาจารย์ปั้มได้บอกไปแม้สอนเราแค่ครั้งเดียวเรื่องเดียว เราก็ถือว่าท่านเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ของเรา นี่คือ ประการที่5ประการสุดท้ายบุคคลที่เราควรบูชาอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชาในหน้าที่การงาน ที่ตั้งอยู่ในธรรม ถ้าเราฟังตั้งแต่ที่1ถึงตอนที่6เนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มีคุณธรรมนะต้องบูชาผู้ที่ มีคุณธรรมการบูชาเนี่ยบูชาได้3ทางด้วยกันนะตั้งใจฟังให้ดี การบูชา ได้3ทางด้วยกัน 1บูชาด้วยทางกาย ทางกายเราไม่ว่าเราจะนั่งนอนยืนเดิน ถ้าเราเห็นพระพุทธรูปเห็นรูปพระสงฆ์องค์เจ้าที่เรากราบไหว้บูชา เราก็ถวายความอภิวาทวันทาอัญชลีด้วยความนอบน้อม นี่คือทางกาย ทางวาจาก็คือเราได้เอาคำสั่งสอนของท่านไปสรรเสริญ ไปบอกกล่าวให้กับผู้อื่นได้รู้ด้วย นี่คือการบูชาทางวาจา ส่วนการบูชาทางใจ ตั้งใจฟังให้ดี การบูชาทางใจก็คือการตามตรึกระลึกนึกถึงคำสอนของท่านอยู่เสมอ การทบทวนคำสอนของท่านอยู่เสมอ การบูชาทางใจ มีเรื่องตัวอย่างในสมัยพุทธกาลนะญาติโยมตั้งใจฟังให้ดี สามเณรทุกรูปตั้งใจฟัง มีเรื่องราวการบูชาอยู่ในสมัยพุทธกาล หลังจากที่พระพุทธเจ้าของเราได้ดับขันธปรินิพพานไปแล้ว พระเจ้าอาชาติศัตรู ก็ได้นำ พระบรมสารีริกธาตุ ภาษาบ้านเราก็คือกระดูกของพระพุทธเจ้าเนี่ย ไปบรรจุ ไปสร้างเจดีย์แล้วก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพุทธองค์ บรรจุไว้ในเจดีย์ แล้วก็ประกาศให้ชาวบ้านชาวเมืองได้ไปบูชากัน ทีนี้ในเมืองนั้นเนี่ยมีอุบาสิกาคนหนึ่งนะเป็นคนยากจนมากๆไม่มีทรัพย์จะไปทำบุญกับเขาหรอกแต่ว่าด้วยจิตที่เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ก็เลยไปหาดอกไม้มาบูชาพระพุทธเจ้า ระหว่างที่นางเดินหาดอกไม้ก็ไปเจอดอกบวบสีเหลือง ดอกบวบขมสีเหลือง ตั้งใจจดเดี๋ยวจะถามว่านางอุบาสิกาคนนี้เนี่ย เอาดอกอะไรไปบูชา เมื่อได้ดอกบวบขมสีเหลืองอารามสวยงาม ก็มุ่งหน้าไปที่พระเจดีย์ที่พระเจ้าอาชาติศัตรูได้สร้างเอาไว้ เดินไปใกล้จะถึงแล้ว เผอิญมีแม่วัวลูกอ่อนมาขวิดตายเสียก่อนยัง ไม่ทันจะไปถึงพระเจดีย์ ตายไปแล้วปรากฏว่าไปเกิดอยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นี่เห็นไหมขนาดยังไปไม่ถึงแต่ด้วยจิตที่เลื่อมใส ด้วยจิตที่จะไปบูชาพระพุทธเจ้าที่เจดีย์ โดนแม่วัวขวิดเสียก่อนยังไม่ทันถึง ปรากฏว่าไปเกิดอยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ชั้นดาวดึงส์ มีวิมานเหลืองอารามดุจทองคำสวยสดงดงาม มีบริวารตั้งใจฟังมีบริวาร 1,000 คน มีเทพธิดาที่เป็นบริวาร 1,000 ตน ทีนี้พระอินทร์เนี่ย เป็นเจ้าปกครองของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์วันหนึ่งก็คิดอยากจะ ประพาสจะชม อุทยานนะก็เลยได้เหาะไปทั่วบริเวณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เหาะไป ก็ไปเจอวิมานของเทพธิดา โกสาตกี นางเป็นเทพธิดาในนี้แล้วเนี่ยได้ชื่อว่า โกสาตกีเทพธิดา โกสาตกีก็แปลว่าดอกบวบขมสีเหลืองเพราะว่าก่อนตายเนี่ยนางได้ไปเก็บดอกบวบขมสีเหลืองไปบูชาพระพุทธเจ้า ก็เลยได้ชื่อว่าโกสาตกีเทพธิดา พระอินทร์ไปเห็นวิมานของ โกสาตกีเทพธิดา เห็นแล้วตกใจเหลืองอลามกว่าวิมานทั้งหลาย ก็เลยเข้าไปถามว่า ดูก่อนเทพธิดาโกสาตกี เธอไปทำบุญอะไรมาหรือ ถึงได้มีวิมานผ่องใสขนาดนี้ วิมานของเธอเนี่ยประดุจทองคำเลย สว่างไสวกว่าวิมานของคนอื่น นางโกสาตกีเทพธิดาก็ตอบว่า ตั้งแต่พระอินทร์ผู้เจริญเจ้าค่ะ หม่อมฉัน ตอนที่เป็นมนุษย์เนี่ยได้เก็บดอกบัวขมสีเหลือง ไปบูชาพระพุทธเจ้าแต่ไม่ทันถึงพระเจดีย์โดนแม่วัวลูกอ่อนขวิดเสียก่อน ตื่นขึ้นมาก็มาอยู่บนวิมานแห่งนี้แหละเจ้าค่ะ พระอินทร์ก็เลย ให้โอวาทแก่เทวดาทั้งหลายที่ยืนฟังอยู่ข้างๆด้วยว่านี่ขนาดเทพธิดาโกสาตกี ยังไปไม่ถึงเจดีย์ยังได้อานิสงส์ผลบุญขนาดนี้ถ้าเธอไปถึงหน้าเจดีย์ได้ทำการ วันทาอภิวาทเนี่ยจะได้บุญขนาดไหนหนอ สรุปเรื่องนี้เนี่ยนาง โกสาตกีเทพธิดา นางบูชาแบบอามิสบูชา ในพระพุทธศาสนาเนี่ยแบ่งการบูชาไว้สองอย่าง คืออามิสบูชา บูชาด้วย สิ่งของต่างๆดอกไม้ธูปเทียนข้าวปลาอาหารหวานข้าวนี่คืออามิสบูชา บูชาแรกบูชาที่สองก็คือปฏิบัติบูชา พระพุทธเจ้าพระองค์เนี่ยทรงสรรเสริญการปฏิบัติบูชา เสียมากกว่า การปฏิบัติบูชาเนี่ยพระองค์บอกได้บุญอันสูงสุดได้บุญมากกว่าอามิสบูชา เพราะว่าถ้าปฏิบัติบูชาเนี่ยจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานแต่ถ้าอามิสบูชาเอาสิ่งของไปบูชา ก็ไม่ได้ บรรลุธรรมอะไรไม่เกิดประโยชน์มากนักแต่ก็ได้บุญไม่น้อย ทีนี้นางโกสาตกีบูชาแบบอามิสเท่านั้น พวกเราทั้งหลายนักเรียนทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี้ เราเนี่ยมาปฏิบัติทุกวัน เปิดโรงเรียนมา6 วันแล้ว แล้วก่อนหน้านั้นทุกวันพระเราก็ปฏิบัติบูชามิได้ขาด ลองคิดดูว่าจะได้บุญประมาณไหน การ นางโกสาตกีบูชาด้วยอามิสแค่เดินไปว่าจะไปบูชายังไม่ทันถึงยังได้อานิสงส์ผลบุญขนาดนั้น เราปฏิบัติมาทุกวัน ปฏิบัติบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆวัน จะได้อานิสงส์ผลบุญขนาดไหนลองคิดดู นี่ก็เป็นเรื่องราวตัวอย่าง ในสมัยพุทธกาล ทีนี้ เรา ต้องระวัง ต้องมีข้อระวังในการบูชาด้วย ไม่ใช่บูชาใครก็ได้ ข้อระวังข้อที่หนึ่งในการบูชาก็คือเราไม่บูชาคนพาล เราไม่บูชาคนพาล ข้อที่สอง คือไม่บูชาสิ่งของที่เนื่องด้วยคนพาล อะไรที่คนพาลใช้ไปทำความชั่วสิ่งของอะไรอาวุธอะไรที่คนพาลใช้ไปทำความชั่ว เราก็ไม่เอาไปบูชา ประการที่สาม ไม่บูชาสิ่งที่ บูชาแล้วไม่เป็นสิริมงคลนะไม่บูชา สิ่งที่บูชาแล้วไม่เป็นสิริมงคลนะ เดี๋ยวนี้บางวัดบางอารามเนี่ยปลูกเสกสิ่งของต่างๆมาให้ญาติโยมได้บูชากันแต่บางสิ่งก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอันนั้นไม่เป็นสิริมงคล ประการที่สี่ไม่บูชาสิ่งที่บูชาแล้ว ไม่ทำให้เกิดปัญญา พูดง่ายๆก็คือสิ่งไหนที่ไม่ทำให้เกิดปัญญา เราไม่บูชาเด็ดขาด อย่างหกบุคคลที่ได้กล่าวไปแล้วคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสงฆ์องค์เณร บิดามารดาครูบาอาจารย์พระมหากษัตริย์ผู้บังคับบัญชาหกบุคคลนี้ เราบูชาแล้วเกิดปัญญาเกิดสิริมงคล เราก็บูชาให้เยอะๆเป็นประจำทุกวัน การแสดงธรรมมา ก็คิดว่าทุกท่านได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อย นะ สุดท้ายนี้ก็ขออาราธนาบารมีธรรม แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายพระอรหันตเจ้าทั้งปวง บารมี10 ทัศ 20 ทัศ 30 ทัศที่ทุกท่านได้สั่งสมมาดีแล้ว ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านี้จงมาประมวลรวมกันเข้าให้เป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยส่งผลดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองปกป้องและรักษา ให้นักเรียนโรงเรียนธรรมวิชาทุกท่านพร้อมครอบครัวบริษัทบริวาร จงเป็นผู้ปราศจากเสียซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย อุปัทวะอันตรายใดๆก็อย่าได้มาพ้องผ่าน ให้มีสุขภาพแข็งแรงมีอายุขัยยืนยาวนานเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา อันหนึ่งเมื่อหลับตาเจริญสมาธิภาวนา ก็ให้มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้โดยง่ายโดยเร็วพลัน การแสดงธรรมก็เห็นสมควรแก่เวลา จึงขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ สาธุ สาธุ
ที่ใน